9 วิธีแต่งตัวยังไงให้ดูแพง วันนี้อาจารย์จะมาแชร์วิธี 9 วิธีนะครับในการที่จะแต่งตัวยังไงให้ดูแพง ไปดูวิธีแรกกันเลยนะครับ วิธีแรกนะครับ Fit is king ไม่ว่าคุณจะใส่อะไรก็แล้วแต่เสื้อผ้าของคุณเนี่ยมันต้องพอดีตัว อาจารย์แนะนำนะ ถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับ ให้เราไปสั่งตัดจะดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นสูทไม่ว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตหรือว่ากางเกงของคุณ อาจารย์บอกเลยว่าเมืองไทยเนี่ยโชคดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเสื้อผ้าสั่งตัดเนี่ยมันถูกมากถ้าเทียบกับเมืองนอกนะครับ ถ้าเกิดคุณสามารถที่จะทำได้นะอาจารย์แนะนำเลยไปสั่งตัดนะครับ มันจะเป๊ะกับคุณมากเลย แล้วก็เมื่อไหร่ที่คุณใส่เสื้อผ้าที่เป๊ะพอดีกับตัวเนี่ยคุณก็จะดูแพงขึ้นทันที เหนือกับคนอื่นแน่นอน แม้ว่าชุดของคุณเนี่ยจะไม่แพงเหมือนกับคนอื่น ข้อ 2 less is more ให้เน้นสไตล์คลาสสิกเข้าไว้ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์เสื้อผ้าของคุณ หรือลวดลายต่างๆ หรือว่าสี ก็แล้วแต่นะครับ สีนะครับก็ให้เน้นในด้านของสี natural หรือว่าเป็นพวกสีคลาสสิก ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีขาวอมเหลือง สีน้ำตาลนะครับ หรือว่าสีดำ สีน้ำเงิน สีเบจอย่างนี้เป็นต้น สีพวกนี้จะเป็นสีคลาสสิก เวลาเราใส่ก็เราก็จะดูแพงขึ้นมาโดยทันที ในด้านของลวดลายนะครับ ก็ให้เน้นลวดลายเล็ก ๆ เข้าไว้ ให้เน้นความเรียบในด้านของเสื้อผ้าก็เหมือนกันนะครับ เน้นในด้านของความเรียบแต่เน้นไปที่รายละเอียดงานตัดเย็บ ข้อที่ 3 ในด้านของ grooming เนี่ยก็จะเน้นตั้งแต่ทรงผมที่เข้ากับรูปหน้าของเรา ขนคิ้ว ขนจมูก ขนหูอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ควรจะโผล่มาให้คนอื่นเห็น การดูแลตัวเองทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นความสะอาดของเล็บถ้าเกิดคุณมีหนวดหรือว่าคุณมีเคราเนี่ยก็ควรจะเล็มให้มันเรียบร้อย คุณก็จะดูแพงขึ้นมาทันที ข้อที่4นะครับในด้านของเนื้อผ้า เนื้อผ้าเนี่ยให้เราเน้นใช้เสื้อผ้าที่เป็นวัสดุจากธรรมชาติ เช่นพวกคอตเติ้ล ให้หลีกเลี่ยงเนื้อผ้าที่ผลิตจากเส้นใยสังเคราะห์ แล้วก็มันก็จะดูวาวๆลื่นๆ แบบนั้นนะครับ มันจะไม่ดูแพงเลย ข้อที่ 5 นะครับ เรียกว่า attention to details ก็คือว่าให้ดูในด้านของรายละเอียดต่างๆ อันนี้จะรวมถึงความสะอาดที่เมื่อกี้อาจารย์ก็ได้บอกไปแล้วเรื่องของเล็บมือนะครับ ความสะอาดของรองเท้า ในด้านของเข็มขัดถ้าเกิดมันมีร่องรอยการใช้แล้วเนี่ยหรือมันเริ่มย้วยก็ให้ทิ้งไป แล้วก็ในด้านของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่นพวก accessory นะครับก็จะแนะนำนะครับ เช่นพวก pocket square cufflink นะครับอาจารย์การันตีเลยถ้าคุณใส่เสื้อเชิ้ตที่มี cufflink ไป คุณจะดูแพงขึ้นกว่าคนที่ใส่เสื้อเชิ้ตปกติแน่นอน แล้วคนก็จะว้าว อีกอันนึงนะครับที่อาจารย์จะแถมไว้ครับเผื่อใครอยากเอาไปใช้เป็นอักษรย่อของเราเนี่ย RB รบบุญรอดพานิชอันนี้เป็นชื่อย่อของอาจารย์นะครับ เวลาคุณใส่แล้วเนี่ยมันโผล่ออกมาคนก็จะว้าวว่าโอ้คุณมีชื่อย่อของคุณปักลงบนเสื้อด้วยเหรอ ถ้าเกิดคุณถอดเสื้อออกมาคุณก็อาจจะมีเรียกว่า suspender ก็จะดูว้าวมาก ดูมีรายละเอียดเป็นรายละเอียดแบบเนียนๆ มีแหวนสักหนึ่งวงนะครับ มีนาฬิกาก็จะทำให้คุณดูแพงขึ้นทันที ข้อที่6นะครับเราต้องใส่สีที่ใช่ของเราเท่านั้น อันนี้ถ้าเกิดใครยังไม่เคยทำ color analysis ก็อาจารย์แนะนำให้ไปทำนะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่าแถบสีของเราเนี่ยเราเป็นคนฤดูสีอะไร แล้วก็แถบสีที่มันเข้ากับผิวของเราเนี่ยทำให้ผิวเรามีออร่ามันคือแถบสีอะไรครับยกตัวอย่าง อันนี้เป็นแถบสีของอาจารย์นะครับ เรียกว่าฤดูสี winter อันนี้เป็นฤดูสี autumn นะครับ ซึ่งถ้าเกิดอาจารย์เอามาใช้นะครับ มันจะทำอะไรกับหน้าอาจารย์ เห็นไหมครับว่าหน้าอาจารย์โทรมลงไปเลยนะครับ หน้า drop หน้าไม่มีออร่าเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสีของอาจารย์ อาจารย์ก็จะหน้าเด็กแล้วก็ดูแพงขึ้นทันที ข้อที่ 7 ให้ใส่สี monotone สี monotone เป็นยังไงนะครับ ก็คือเป็นสีเดียวแต่ว่าเฉดสีเนี่ยให้ไล่เฉดสีลงไป เนี่ยสมมุติว่าอันนี้เป็นสีแดงนะครับ ก็จะมีหลาย ๆ เฉดให้เล่นเป็นสีหลักสีหนึ่งแล้วก็เป็นสีรองของสีนั้นเนี่ยลงไปอย่างเงี้ยเรียกว่า monotone เป็นเราจะใช้สี monotone เนี่ยเราก็จะดูแพงทันที แต่ว่าให้เน้นว่าสีที่อยู่ใกล้หน้าของเราที่สุด ให้เป็นสีที่ใช่ของเราในข้อที่ 6 เพราะว่ามันจะได้ทำให้หน้าของเราเนี่ยมีออร่านะครับข้อที่ 8 ครับให้ลงทุนกับเครื่องประดับที่ถือว่าแพงเนี่ย1ชิ้น มันอาจจะเป็นอะไรก็ได้ อาจจะเป็นแหวน อาจจะเป็นนาฬิกา หรือว่าอาจจะเป็นแว่นแบรนด์เนมพอใส่ไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะดูแพงขึ้นมาทันที แต่ว่าพยายามหลีกเลี่ยงพวกเสื้อผ้านะครับ เพราะว่าเสื้อผ้าเราไม่สามารถที่จะใส่ซ้ำได้บ่อยๆ อาจารย์ก็แนะนำเป็นพวกแหวนนะครับ พวกนาฬิกาหรือไม่ก็แว่นกันแดดหรือว่าแว่นสายตาธรรมดาก็ได้ เวลาเราใส่เครื่องประดับที่มีราคาสูง 1 ชิ้น คนก็จะเข้าใจว่าทั้งตัวของเราเนี่ยมันดูแพง ข้อ 9 ครับในด้านของ posture ไม่ว่าคุณจะแต่งตัวแพงยังไง แต่ว่า posture ของคุณไม่ดีนะครับคุณยังเดินหลังค่อมอยู่นั่งก้มหน้านะครับคอไหล่อย่างเงี้ยคุณก็ไม่มีทางดูแพงได้เลย อาจารย์มี 2 วิธีที่เราสามารถที่จะปรับ posture ให้ดูแพงขึ้นมาได้ทันทีภายในเสี้ยววินาที วิธีแรกนะครับให้คุณทำนิ้วแบบนี้นะครับให้เป็น 90 องศานิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับแล้วก็นิ้วโป้งให้ทิ่มไปบริเวณกลางอกของเรา แล้วก็นิ้วชี้ให้ดันคางของเราไว้ให้อยู่ใน 90 องศาไม่ต้องเชิดเกินไปหรือว่างอเกินไปนะครับปรับให้พอดี 90 องศา ข้อที่ 2 ก็คือแค่แบะไหล่เท่านั้นเองนะครับ ให้เตือนสติของคุณเองเลย เวลาคุณรู้สึกตัวให้เช็ค 2 อย่าง 1 เช็คนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ไปที่คาง 2 แบะไหล่ ทำแค่นี้ปุ๊บเนี่ย posture ของคุณจะดีขึ้นมาเลย ดูแพงขึ้นมาทันที โอเค ผ่านไปแล้วนะครับ 9 วิธีแต่งตัวยังไงให้เราดูแพง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วย แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ